ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับชาวบ้านเองก็ต้องระวังในเรื่องของ น้ำเชี่ยวบางจุดนะครับบางจุดน้ำเชี่ยวอาจจะต้องระวังเรื่องเด็ก นะเด็กเล็กๆอย่างนี้ครับไปเล่นน้ำชอบเล่นน้ำกันนะครับแล้วก็บางทีอาจจะเผลอ สายตาของผู้ปกครองไปก็อาจจะทำให้พลัดตกในน้ำได้แล้วก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือได้ทันตรงนี้ก็อาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับเรื่องอีกอย่างก็คือเรื่องของไฟฟ้านะครับไฟฟ้าอาจจะช็อตอาจจะลัดวงจรในบริเวณที่มีน้ำขังไว้ตรงนี้ก็จำเป็นจะต้องระวังเหมือนกันจำเป็นจะต้องระวังเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญนะครับตัวนี้ชีวิตหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นที่มันเคยเกิดจากพื้นที่อื่นที่เราต้องควรจะพิจารณานะครับคราวนี้บริเวณชายฝั่งทะเลนะครับตั้งแต่นราธิวาสนะครับ นราธิวาสตัว ปัตตานีนะครับแล้วก็สงขลานครเนี่ยก็จะมีคลื่นสูงนะครับในวันช่วงวันที่ 29-30 นี้นะประมาณ 2-4 เมตรเพราะฉะนั้นก็อาจจะจำเป็นจะต้องระวังเรื่องเรือ ของชาวประมงขนาดเล็กเนี่ยก็ถ้าเกิดว่า เรือสั้นกว่า10 เมตรเนี่ยก็ไม่ควรจะ ความยาวของเรือนะครับสั้นกว่า10 เมตรก็ไม่ควรจะออกทะเลเลยผมว่างดไปเลยนะวันที่ 29-30 ตรงนี้ให้พิจารณาแล้วก็หาอย่างอื่นทำก่อนนะครับหรือพักผ่อนก็ได้นะครับในจุดหนึ่งก็คือว่าการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยก็จะเกิดบริเวณนราธิวาสเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับ จังหวัดปัตตานีก็เหมือนกันนะครับก็อาจจะทำให้พื้นที่ที่บริเวณชายฝั่งเนี่ยอาจจะต้องเตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับอาจจะต้องลองดู เรื่องของคลื่นลมทะเลตรงนี้ด้วยนะครับ